สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนสวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาบรรยายความหมายของพลังดึงดูด เบอร์มงคล7ตัวหลังนะครับหมายเลข2459535นะครับ พลังดึงดูดเบอร์มงคล7ตัวหลังนะครับ เราจะไม่เอาผลรวมมามีผลในการตัดสินใจนะครับ วันเดือนปีเกิดก็ไม่มีผลนะครับ3ตัวหน้าก็ไม่มีผลนะครับต่อให้สวยยังไงก็ไม่มีผลนะครับ เบอร์นี้นะครับ2459535นะครับ ความหมายจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของ เจรจาน่ารักคำพูดคำจาจะเป็นที่นิยมชมชอบนะครับเพราะว่าจันทร์โฉมตรูพุธนงเยาว์ในหมายเลข24ก็คือเลข คู่มิตรนะครับ จะให้ความหมายเกี่ยวกับเรื่องของการเจรจาบุคลิก <coughs> การเจรจาเป็นที่นิยมชมชอบนะครับดูตัวอย่างนะครับ <coughs> จากคนที่เกิดวันที่24นะครับก็คือคุณปัญญานิรันดร์กุลนะครับ คุณปัญญานิรันดร์กุลนะครับ เจรจาอะไรใครก็นิยมนะครับ <coughs> ขอโทษด้วยครับ แล้วก็ เลข45นะครับเป็นคู่ ปัญญานะครับ เป็นคู่ปัญญาเบอร์หนึ่งแล้วก็เป็นคู่ วาจาในที่นี้ก็คือเจรจามีหลักการมีเหตุมีผลนะครับ คำพูดคำจา จะได้รับ ความเคารพตรงที่เวลาเราเจรจาบุคลิกเราจะเป็นวิทยากรนะครับ45บางเว็บบางคนบางนักวิเคราะห์บางท่านก็จะยกให้เป็นคู่วาจาสิทธิ์ แต่สำหรับผมผมมองว่าเลข4คือเลขพระพุทธนะครับ พระพุทธก็คือข้อมูลข่าวสารเลข5คือเลขพระศุกร์ เลขพฤหัสนะครับขออภัยครับ เลขพฤหัสนี่ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของผู้ใหญ่สติปัญญา เป็นปัญญาและเลขสตินะครับ แล้วก็59นะครับจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของปรัชญาศาสนา สมาธิดีเยี่ยมนะครับแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง595คือความหมายของเลข สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง พลังบวกในเรื่องของพลังบุญนะครับ แล้วก็เลข35 35จะเป็นคู่สมพลคู่มั่นคงนะครับ ให้พลังในเรื่องของ มีอำนาจมีบารมี มีผู้ใหญ่เอ็นดูเมตตาผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน ให้พลังในเรื่องของผู้ประกอบการนะครับ แล้วก็เป็นเลขคู่สมพลที่ให้เรื่องของความมั่นคงนะครับย้ำอีกครั้ง535จะเกี่ยวข้องกับเรื่อง ระเบียบวินัยนะครับ มีวินัยเข้มงวดกวดขันนะครับ เคร่งขรึมนะครับ เลข 535 เบอร์นี้นะครับ เป็นเบอร์วาจาสิทธิ์วาจาเสน่ห์คำพูดมีความน่าเชื่อถือนะครับ บุคลิก เป็นวิทยากร 45 ยิ่งเข้าหาผู้ใหญ่ยิ่งได้รับความเอ็นดูเมตตา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง 595 แล้วก็ระเบียบวินัย 535 นะครับ สำหรับ เบอร์มงคลนะครับ 7 ตัวหลัง สามารถติดต่อได้ที่นะครับ 0931639415 นะครับ และก็ Line ID นะครับพดุงศักดิ์สารบันขอโทษครับพดุงศักดิ์639 นะครับ สำหรับผมก็ขออนุญาตแนะนำไว้เพียงเท่านี้ ท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อผมได้ตามรายละเอียดเบื้องต้น และในภาวะโควิดอย่างนี้ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะครับ กินร้อนช้อนกลางล้างมือนะครับ แนะนำว่าให้ใช้สบู่ล้างมือเนี่ยมันจะล้าง เชื้อโรคไปจากมือเลย ไม่เหมือนกับแอลกอฮอล์นะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าเบอร์นี้จะได้อยู่กับผู้ที่เหมาะสม เพราะเดี๋ยวนี้เบอร์มงคลหายาก หายากไม่พอนะครับ นักวิเคราะห์ ที่จะวิเคราะห์เบอร์ให้กับท่านแต่ละคนก็หายากนะครับสำหรับคนที่ไม่เน้นการขายนะครับ ก็ อย่าลืมสวดมนต์พระสุนทรีวาณีสำหรับผมก็ขออนุญาตแนะนำความหมายของเบอร์มงคลไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ